สวัสดีค e ่ะอิสซลาฟลาเวอร์เลดี้นะคะวันนี้จะมาดูภาพรวมของเว็บทั้งหมดที่มีนะคะว่าเราอัปเดตอะไรไปบ้างก็ไปที่เว็บแรกค่ะถ้าเว็บโปรไฟล์นะคะก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะไม่มีอะไรเพิ่มนะคะก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะก็มาที่เว็บ ดีมสตอรี่เทเลอร์นะคะก็ที่จะปรับปรุงก็จะมีตรงนี้ค่ะใช้ลิปใหม่ทำให้มันสวยงามขึ้นนะคะก็สวยขึ้นเยอะเลยค่ะก็ดูดีขึ้นนะคะและตอนนี้ก็ปรับเป็น3อันค่ะก็โอเคอยูนะคะหน้าอโนเวลนะคะก็ ปกติดีนะคะเวลาเปิดเข้าไปก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะก็เหมือนเดิมกับที่ทำมาตลอดค่ะอืมค่ะก็ประมาณนี้นะคะหน้าไรเตอร์ก็ทําการใส่โค้ดเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้ก็จะอ้างอิงตามจริงค่ะส่วนตรงโดนิทก็โดนิทได้จริงค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะมาต่อกันที่โอ้ดืมนะคะมาต่อกันที่เว็บบอกค่ะไอริสบอกนะคะก็สวยงามตามท้องเรื่องค่ะก็ประมาณนี้นะคะไล่ไปก็จะเป็น Top f a v o r ์ t e ทของเรานะคะก็จะมีทั้งหมด12อันแล้วก็จะเป็นแต่และหมวดหมู่ นะคะไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็มีท็อปแต่ละหมวดนะคะก็ดูสวยงามค่ะแล้วก็มีหน้านักเขียนแล้วก็ที่อยู่นะคะแน่นอนว่าปอมๆอมค่ะเราชอบฝรั่งเศสเป็นพิเศษนะคะก็เลยให้เป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็ ปรุงอะไรตั้งหลายอย่างค่ะอย่างตรงนี้เมื่อก่อนมันจะเวลากดเข้าไปแล้วจะเป็นสีม่วงแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นสีสวยขึ้นก็ค่อยๆปรับปรุงทีละส่วนของเว็บ,บค่ะจะดูไม่ต่างกันมากแต่จริงๆก็พัฒนาขึ้นเยอะนะคะไปที่ All บอกค่ะก็จะมีไปที่ล่าสุดน,นะคะแล้วก็ ผู้ชมส่งสูตรค่ะแล้วก็ยอดนิยมนะคะอือก็จะประมาณนี้ค่ะเห็นไหมคะว่าไหลมันเท่ากันมันก็เลยเลี้ยงผิดเลี้ยงถูกบ้างก็เรียงลำดับแค่ชั้นเดียวนะคะอือฮึอยวจะให้เรียงตามอันนี้หนึ่งอันอันนี้สองอันก็ต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆแต่ขี้เกียจน,นะคะ ก็ปล่อยไ,ไปตามนี้ไปก่อน,นจริงๆมันทําได้ค่ะก็ให้เรียงตามลำดับหน่อยนะคะก็ไปที่สำอางค่ะก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็หันหาตามนี้นะคะก็ประมาณนี้ค่ะอือหือ ก็จะประมาณนี้นะคะส่วนอันที่มีคอมเมนต์เหรอคะอ,อันนี้นะคะมีคอมเมนต์ตึกๆแล้วก็ใส่ไปนิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ไปที่เว็บนะคะต่อไปก็เป็นสไปซี่เมลอนนะคะก็เป็นวิดีโอค่ะก็ไปไเรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็เพิ่มอันใหม่มาแล้วก็ดูค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะแล้วเวลากดไลค์ก็กดตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะเพิ่มมา1อันนะคะ1เห็นไหมคะกดแชร์ Facebook แชร์ทวิตเตอร์นะคะอะไรอย่างนี้ก็ก็ดีค่ะก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะนอกจากทำเพจ generation จเพิ่มนิดนึงค่ะประมาณนี้นะคะก็เพิ่งม,มีแค่สองหน้าเองค่ะแล้วตรงนี้ก็เป็นคดิ้งนะคะ reaction review ค่ะก็ประมาณนี้นะคะก็ไม่มีอะไรค่ะแล้วเราก็ ไปที่เว็บของเรานะคะแล้วก็ไปเลมอนบีทค่ะโดยอันนี้นี่ก่อนิสมีลายเนี่ยเพาะหน่อยนะคะก็ ประมาณนี้นะคะก็ใช้ได้เลยค่ะตอนนี้ก็เหมือนกันนะคะมีคนกดเพราะว่าอากะกดเพิ่มไปอีกอันนึงนะคะก็จะเป็น3มอันค่ะเห็นไหมคะสมอันแล้วก็กดปิดค่ะก็มาที่แฟชั่นดีไซน์นะคะ ก็ใช้ลิปใหม่ค่ะแล้วก็ทำให้มันดูดีขึ้น,นะครับเป็นแบบนี้มีให้เห็นอะไรอย่างงี้นะคะขเข้าเปิดเข้าไปดูก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะก็สวยงามตามท้องเรื่องนะคะก็ประมาณนี้ค่ะมีแฟชั่นคสเมติกอัเทอร์นะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วต่อไปนะคะก็จะไปที่แบบบ้านค่ะเพิ่งมีแค่สามอันเองนะคะก็เป็นของเดือนธันวาคมค่ะอือฮึปาวริดมีอันหนึ่งนะคะก็จึก ปรมาณนี้นะคะอือฮึขั้นสุดท้ายคือฟู้ดนะคะก็อันใหม่ล่าสุดเลยค่ะก็มีเมนูหลักของหวานอาหารว่าแล้วก็เครื่องดื่มนะคะก็จะเป็นอาหารก็จะแตกแต่างจากอันอื่นซะหน่อยนะคะ แตเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเข้าไปเมนูก็ออกแบบเหมือนเดิมค่ะประมาณน,นี้นะคะก็จะเป็นสไตล์นี้ค่ะก็ปรับปรุงเรียบร้อยค่ะก็ทั้งหมดนะคะของ เดือนนี้ของปีที่แล้วะคะ่ะก็ทำเว็บได้ประมาณนี้ค่ะก็ประมาณนี้นะคะตัวนี้ก็เป็นอย่างนี้นะคะ่ะถ้าสวยงามตันท,ท้องเนื่อนนะคะ่ะก็จบแล้วสำหรับการรีวิว เว็บของปี2024นะคะขอจบรายงานแต่เพียงเท่านี้ค่ะ